ก้อยสาวอีสานหลานพ่อแลสวัสดีจ้า มาก้อยพาเบิ่งงัว เบิ่งงัวในคอก แม่เฮ็ดอันนี้ใหม่จ้ะ เฮ็ดคอกใหม่ ตัวน้อย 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 พี่ บายแน่ ให้บายแน่เร็ว บายแน่ ให้บายแน่บายได้บ่ บายได้บ่จับนอกแน่เร็ว อะไรของมึงเนี่ย ดึงดึง ห้าม จับเขา จะเหยียบหมาหน่อยเลยห้ามเหยียบหมาหน่อยเลย อืม จับเขามันจับเขามัน <laughs> จะไปใกล้เขาลูกเขาจะเหยียบเขาจะเหยียบจะไปใกล้เขา เขาจะน้ำเหยียบ อย่าพาไปเบิ้งหมกตูด เบิ้งเบิ้งถอย รำคาญคนเอิ้นเว้ย ยุกี้เอิ้นแอกแอกอยู่คนจ้ะ ไว้เสียงหน้า นี่บิลลี่ บิลลี่ บิลลี่ มันซื้อบิลลี่ บิลลี่ อะไรจะตัวเล็ก ตัวเล็กมานี่ ตัวเล็กมานี่ เร็วๆมานี่เร็ว มานี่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  มันยานคนมันแห่จับนั่นหมายจับ เอาเอาตามกันแล้วบัดเนี่ย ไปเบิ่งทั้งพูดดีกว่า จะเข้าไปได้ลูกเอ้ยเบิ่ง มาพี่มาพี่ออกมาออกมาแล้ว ออกมาเขาจะเหยียบเขาจะเหยียบอุ้ยเนาะ ออกมาออกมา เขาเหยียบจึกเดียวนั่นฉีดโปแตกเบาะเลยเดี๋ยว นะพี่ มันตัวนี้บ่บ่แมน ตัวนี้ อีหัวโลน หัวโลนเอ้ย หัวโลน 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 หัวโลนเอ้ย จับหูมันดึงหูมัน บิดหูมัน จับหูมันช้างเลย อ้าวมันยังล่ะน็อต <laughs> มันยังล่ะ มาคืองัวคือแลนใจลืมลืม <laughs> ตัวคือคือตัวนี้แต่บ่แมนอันนี้ของพ่อใหญ่เกตนั่นตัวนั้น พุ่นมันบ่เดี๋ยวเฮาเบิ่งก่อน ตัวที่มันมีทองอึ้งลืงดอก แม่นบ่เดี๋ยวเบิ่งไปเบิ่งก่อนมันมีทองบ่ หัวโลนๆคือกันหน้าดำๆคือกันนี่ล่ะ ไหนเบิ่งแน่ ไปเหตุการณ์แน่ตีเด้ แม่นล่ะมั้งตัวนั้นล่ะ ตัวนี้บ่แม่นตัวคือคือตัวนี้ล่ะ เบิ่งเบิ่งลูกเอิ้นหมาไปแน่ เดี๋ยว มันยังมันเรียกปากให้งัวติ มันหักงัวหลายงัวบ่หักมัน มันหักงัวหลายงัวบ่หักมัน
ตามไป
เมื่อวานในน้ำถืบมันอยู่แลนหูหลูบตาสั้นมาเขาอันนั้นเด้อ
เขาก็เหยียบมัน
<laughs> เขาอุ้มไม่
มันไม่หน่อย
เนี่ย น่ะเห็นบ่พุ่นน่ะเห็นบ่น่ะ น่ะเห็นบ่ <laughs> ยืนในหมาเลียดากอยู่นะ <laughs> เออ เออยืนในหมาเลียดากเออดุดดากกันพร้อม บ่ บ่หาบ่เห็น เห็นแต่ เห็นแต่งัวเพิ่นนี่แล้วนะ หันละมั้งอยู่กลางๆหันละมั้ง ในหนาดำๆคืออีตัวหัวโล้นๆเนี่ย น่าจะตัวนั่นแหละมั้ง อะไร <laughs>
อ่างมันสีดังนะอัน
หันน่ะหันน่ะแม่นบอกกลาง
แต่ว่าอ่างมันแม่มันนั่น
กลาง กลางกลางนะแม่นบอก
ใช้มันใหม่แหมเออ
นั่นน่ะ
เออ
บอกบอกนอดนอดนั่นน่ะ แม่นบอก
แล้วก็ยังเจ็บ
นี่เด้อีหนามึน
เออเออแม่นนั่นละนั่นละนั่นละ
นี่เด้แม่
ขางมันก็ได้นั่นนั่นนั่นจำขางมันนั่นนั่นนั่นเห็นบ่ขางมันดัง
พูดอ่านอ้อมไปเบิ่งทางพุ่นละนอดไปทางพุ่นแล้ว ขางอีตัวดำมันน่ะ
ๆนี่เจ้านางงาม เนี่ยซุ้มนางงามอ่ะ
ตัวดำเลย
อ่ะ หลายตัวอยู่ซุ้มนางงามก็ได้
เรียกเอาตัวเอาตัวใด
อืมเรียกเอาซุ้มนางงามก็ได้กันบ่บ่ตู้นั้น เตี้ย
ตัวนี้มันท่านได้ท้องแต่
บ่ ท้องหัวก็สิทับเลยล่ะมันทับอ่ะ
ของพญาเกียรติมันรู้ลูกมันก็อ้วนคือเก่าตัวนั้นน่ะ
มันก็ได้กินนมเนาะ
เออหั่นน่ะ หั่นน่ะ อ้วนขึ้นมา ตันตื้อลือขึ้นมาอีกแล้ว
นี่เด้ซุ้มนางงามแม่หลาย แม่อยู่ตัว
เอามันนั่นล่ะมันท้องแล้ว
<laughs>
ซุมนี้จักสิท้องบ่ท้องเว้ยซุมนี้เป็นตาลูกห่างวะ บ่เป็นตาได้ลูกปีละตัว
เออไอ้มันก็อยากได้นี่ล่ะอยากได้ตันตันนั่นสิล่ะ
อืม
แต่จันมันมาเรียกเอานั่นน่ะ อันบัดที่นี่ มันแห่งบ่ทอง
มัน
มันทองอีเหลียงตัวเดียว โอ้ยดากแหลมไป <laughs> ได้กกหางง่ายๆอัน
จากได้ดักตันๆคืออีทองพญาเกตนะ
ดัง ดังเกี้
อ่ะตันๆอีนี่มันอ้วนได้เนาะ
แต่ว่ามันลูกกี้
อืม
มันก็เบิ่งว่าเป็นอยู่เด้
เออ
กระดาษนั้นมันได้ว่า
มันได้เลี้ยงได้มันเลี้ยงโดนเติบอยู่
มันเบิ่งใน YouTube เขาว่างัวดักตันๆกกหางง่ายๆน่ะมันใจลูกดี
น่าหนาม เอาบ่
เด้น้องของพญเกียรติแม่แม่กินยังแม่มันนั่นน่ะ ลูกปีนี้กับตัวแม่คือเก่าละ
โอ้ย
หัง หังหังบ่หังบ่หนังดีปานเก่า
แม่นหยัง
อันไหนลูกตัวตัวแม่นั่นนั่นสามตัวแม่ลูกนี่นี่สองตัวแม่ลูกอืม
ยังกันอยู่น่ะ ลูกอีหม่อมติ
เออลูกอีหมอมนี่นี่มาพออ๋องพญเกียรติแล้วก็อีนี่เนี่ย นี่แม่สาวนี่เราก็ติดตัวทั้งหน้ามันน่ะเห็นบ่
โอ้
อันไหนแต่ลูกตัวแม่แล้วมันก็มีแต่ลูกมันตัวนั้นแม่นบ่
อืม
ซุ้มมัน เนี่ยมันให้แต่ลูกตัวผู้นะมันก็บ่มีลูกมันตัว
อืมก็เลยบ่
ซุ่มงามๆมันออกแต่ลูกตัวผู้เนาะมันบ่ออกตัวแม่เนาะแล้วที่นี่อั่นลูกมันออกมาอีกได้บัดนี้ลูกมันก็ลูกมันอีอีตัวอั่น
งัวนางลูกตัวใดซะ
นะ
งัวนางลูกตัวลูก
ปุ๋ย
ลูกอีดำอ่ะ
เอออีดำ
ลูกอีหม่อมนะลูกอีหมอนะ
มันก็ เออ มันก็ลูกตัวแม่คือกัน
เอามันคือบ่สีดำคือแม่มัน
บ่ได้
ไปน้ำตามงัวกูเด้อนั่นเด้อ
แต่ว่าอีนุ่ยก็ออกมาเป็นจังซี่นี่
เนี่ยเด้เนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ยนอด อันที่ว่าอัน ไม่ใช่นอดแล้วว่าอันอิหยังก็
นี่
สามเดือนเขาจะมาจับสองหมื่นนะ นั่นหรอ
เออ
อันน่ะยืนอยู่ข้างเฮียงแม่มันน่ะ
เขาเปิดตลาดนี่ เขามาจำแม่เขา
น่ะหนาเมาๆน่ะเห็นว่าตัวผู้น่ะ
นั่นนั่นอีบอกนั่นตัวนึงบอกนั่นอยู่นั่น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 
มันก็คือกันเลยล่ะ
อืมเขาว่า
หนังหนาๆคือแต่บอกตัวนั้นงามกว่านั่นบอกหนังหนาๆนอนอยู่นั่น
บอกกันนี่
เด้
งามกว่าเออ บอกแล้วมันยาว
แม่คือบ่จงเอาไว้ซั่น
เขาว่าแม่ก็ว่าสิจุงไว้ล่ะบัดนี้ เขาว่าถ้าเปิดตลาดขายบ่ป้า แม่ว่าแม่จะเอาตัวละสองหมื่นตะก่อน ไม่ได้สองหมื่นก่อนแม่ไม่วางที่ดอกบัดนี้เขาว่า เอาบ่สนะป้าจำไว้แต่เดี๋ยวนี้แหละตัวละพันมันสันว่าก็เปิดตลาดสิมาจับเอาว่าซั่น
เขาไปขายได้เกินสองหมื่นอีก
อืมเขาว่ามันพวกเลี้ยงงัวตุนมันก็มักแต่งัวหล่อๆสิว่าซั่น
สอง สามหมื่นพุ่นละเขาไปขายสองหมื่นห้าสามหมื่นพุ่นละ
อืม
ตัวเลี้ยงไปอีกสามเดือนมันก็ใหญ่กว่านี้อีกมีหนังกว่านี้
เอาก็คือเขาอันเลี้ยงงัวทับน่ะเว้ยเนาะ
อืม
นี่เด้ไอ้ตัวหัวเหลืองๆมัน มาหัวเหลือง เที่ยวนี่แบบไหน
บัว มันเขียนกันออกไปมันก็สิอยากออกไปสันตัว โอ้มันหยังดอกนายเอ้ยอันนี้ก็ได้นะบางแบ่ง จะตีกัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
น้องตัวใด ฮะ
น้องตัวมึง
เดี๋ยว มันก็คือพีมันนั่นล่ะน่ะใหญ่ขึ้น
นะ
ใหญ่ขึ้นมันก็สิคือพีมันนั่นล่ะนั่นน่ะหัวบ่มีเขาคือกันนั่นล่ะน่ะ
หนังหนาๆเนี่ย เอาข้าไม่เห็นเนี่ย ตอนนี้ว่าขายหรือเขาว่า
ล่ะจงไว้ให้นางโลด
ยังเสียเขาว่า
เด้มันมาหาแม่มันไหม
เนี่ยอายมันอยากได้ยังที่ละเนี่ย
มันคือบ่เอาสันตัวน้อยๆเนี่ย
เนี่ยว่ามันบ่ทอง ว่ามันสิใหญ่สามปีมันค่อยสิออกลูก
คือบ่เอาอีแขนพระนี่ซะน่ะ
มันสิเอามันนี่ละอันมูดตัวทำนี่ละมันบ่ว่าแต่ตัวใหญ่ปานนี้เนี่ยนี่ได้แม่ลูกของมันเนี่ยเนี่ยออกมาเป็นตัวผู้ เขาเลี้ยงวัวเขาขังตัวเจ้าของมันล่ะ